โครงการโคล้านตัว ห้าแสน ครัวเรือนนสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีย้ำเดินหน้าแก้จนด้วยโครงการโคแสนล้านผลักดันโครงการโคแสนล้านส่งเสริมอาชีพแก้ปัญหาความยากจน การแก้ปัญหาความยากจนเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลโดยเฉพาะด้านนเกษตรกรรมประมงและปศุสัตว์ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่เป็นอาชีพเสริมแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกรผ่านโครงการโคแสนล้านของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติกทบริษัทที่จะสนับสนุนเงินกู้ยืมให้เกษตรกรครอบครัวละ ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้เลี้ยงโคสองตัวนำร่อง ห้าแสน ครัวเรือนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการส่งเสริมอาชีพเพื่อแก้ปัญหาความยากจนผ่านการผลักดันโครงการโคแสนล้านโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแต่ละจังหวัดช่วยกันพิจารณาว่าในจังหวัดของตนเองมีครอบครัวใดที่มีความพร้อมและมีศักยภาพในการเลี้ยงวัวอย่างน้อยจังหวัดละ ห้าพัน ครอบครัวซึ่งจากการทำโครงการนำร่อง สี่ ปีถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งนี้ขอให้ทางจังหวัดช่วยอบรมในเรื่องผสมเทียมจะได้มีจำนวนสัตวบาลอาสามากขึ้น ซึ่งอย่างน้อยควรมีตำบลละหนึ่งคนจะได้เพียงพอต่อการดูแลสมาชิกที่เลี้ยงวัวโดยกองทุนหมู่บ้านมีสมาชิก สิบสาม ล้านคนหากเริ่มต้นเลี้ยงวัวสองตัวผ่านไปสี่ปีจะมีรายได้รวมทั้งหมดถึง ห้าแสนล้านบาทส่งเสริมการทำบัญชีครัวเรือนนายสมศักดิ์กล่าวต่อว่าสำหรับครอบครัวที่ยากจนยากให้มีการจัดอบรมการทำบัญชีครัวเรือนเพื่อจะได้รู้การใช้จ่ายและการอดออมรวมถึงการหารายได้เพิ่มจึงเสนอโครงการวัวเพื่อเป็นรายได้เสริม ส่วนเกษตรด้านอื่นๆก็ยินดีที่จะส่งเสริมอาชีพให้พร้อมมั่นใจว่าหากเราไม่ทำในเรื่องของปศุสัตว์ประชาชนจะไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้ตนจึงผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโคแสนล้านผลักดันโคแสนล้านสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นโยบายรัฐบาล ยี่สิบ ทากระทรวงข้อมูลข่าวข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน